สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายทุกคนเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้า เจ๊แก้วกินข้าว มากินไม่ได้กินข้าวกินขนมจีน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกจ้ะพี่น้อง ซาวน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกแล้วก็มีอัน ผักลวกอันนี้น้ำปลาร้าซาว กับข้าวก็มีนิดๆหน่อยๆ เนี่ย กินคืออันนี้แหละ กินอย่างนี้แหละ ผักลวกพี่น้องผักกาด อะไรไม่รู้ผักกาดหินมั้ง น้ำปลาร้าสาวเจ๊แก้ว ใส่ลงไปเลยจวดๆไม่ใส่พริกเยอะแล้วปวดท้อง เจ๊แก้วกินพริกมากก็ปวดท้องพี่น้อง น้ำปลาร้าสาว ต้มแล้วไม่ได้ชิมหรอกเป็นยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวลองกินดูก่อน ขนาดไม่ชิมนะอร่อยพี่น้อง อร่อยมากเลย เหมือนกับน้ำยาป่าแหละแต่ว่าไม่ใช่ เป็นไอ้ปลาร้าสาว มาเด้อพี่น้องเด้อ ผักลวก บวบงู ไม่ต้องเติมน้ำปลาเลยพอดี ขนาดกินอย่างนี้ยังเวียนหัวนะพี่ อร่อยเข้มข้น กาดหิน
ข้างหน้ามีเล่นสงกรานต์เราจะออกไปกินข้าวจะเปียกไหมเนี่ย รู้แล้วต้องทำยังไงไปเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนดีกว่าแล้วบอกว่าเราจะไปเรียนไม่โดนสอนแน่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วออกไปข้างนอกดีกว่าไปกินข้าวกันหิวอ่ะโอ้โหน่าจะได้นะเด็กคงไม่สั่งเราหรอกเพราะเราบอกว่าเราจะไปเรียนแต่จริงๆเราจะไปกินข้าวแป๊บ เฮ้ยมีอะไร ไหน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  นั่นไงทุกคน พร้อมไหม พร้อม อย่าเพิ่ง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 พี่มีเรียน เรียนอะไรวันสงกรานต์อ๋อเรียนพิเศษค่อยเรียนปีหน้านะบ๊ายบาย
อร่อย
เดี๋ยวไปกันต้องฉีดนะ นี่มันวันสงกรานต์มีเรียนด้วยเหรอทุกคน มีเหรอ ไม่หรอกนะ แสดงว่าอย่างนี้เราโดนหลอกเหรอ ใช่แน่ๆ
ขนมจีน
โอเค
มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆจวดๆ
เกือบไปแล้ว ไม่โดน เฮ้ยทำไมเขาหลบได้อะยิงไม่โดนเลย โอ้ยตกใจ ไม่โดนหรอก เฮ้ยเป็นไปได้ไงอะฉีดไม่โดนเลย
ร้อย
แม่วันนี้ฟิล์มกับฟิวขอไปตีแบดข้างนอกนะ ได้แม่นะได้เลยพี่ฟิล์มน้องฟิวเดี๋ยวแม่ทำข้าวเสร็จแล้วแม่ไปตามนะลูกได้แม่ฟิวไปตีแบดกันตีแบดกัน พี่ฟิล์มไปตีแบดตรงนี้ดีกว่า
กินผักเยอะ
ตรงนี้นะ พี่ฟิล์มอันนี้ตู้น้ำเหรอ น่าจะใช่นะฟิวแต่พี่ไม่เห็นรู้เลยว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมีตู้กดน้ำด้วย พี่ฟิล์มเดินไปดูกันหน่อยไหมไปกัน พี่ฟิล์มนี่มันตู้น้ำหยอดเหรียญนี่ใช่ฟิล์มเขาบอกว่าเปลี่ยนสีหน้าเปลี่ยนอารมณ์ด้วยนะมีตั้งหลายรสชาติแน่เฮ้ยมีแบบนี้มีด้วยเหรอขวดละ10 บาทก็ไม่แพงนะพี่ฟิล์มใช่ฟิล์ม10 บาทเองฟิล์มพี่ว่านะเราตีแบดเล่นเสร็จก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาเปิดตู้น้ำถ้ากินตอนนี้นะเดี๋ยวจุกจริงด้วยพี่ฟิล์มไปไปกัน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเก้วตาพากินนะเด้อพี่น้องเด้อ ช่องเก้วตาพากิน Channel จ้ะพี่น้อง ที่จะทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
พี่ฟิล์มน้องเงินเหลือแล้วไปกดน้ำกันหิว